วัวโอ้โหก๋วยเตี๋ยวนี่ว่าสุดยอดแล้วซุปหางวัวเนี่ยผมก็ชอบ
โอ้โฮ
แต่นี่อะไร
อะไรอะ
ก๋วยเตี๋ยวหางวัวตุ๋นครับคุณผู้ชมดอม
วัวตุ๋นนี่ต้องนุ่มมากเลยนะ
เออคือนี่เอ็นนี่เอ็น
โรยกระเทียมหน่อยนะ
นะฮะนี่ครับคุณผู้ชมครับร้านชื่อเคียมนาเตี๋ยวหางวัวตุ๋น ร้านอยู่กลางทุ่งนาเลยนะอยู่บ้านหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นโอ้ต้องไปเดี๋ยวต้องไปนางสาวอลิสลาสุแดงน้อยเจ้าของร้านเล่าบอกว่าคือเธอน่ะครอบครัวก็ขายอาชีพขายมีเขียงเนื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
อา
นะชิ้นส่วนต่างๆของวัวก็ส่งขายร้านอาหารแต่ช่วงโควิดอ่ะร้านอาหารต่างๆก็ปิดตัวใช่ไหมก็เปิดร้านมันซะเองเลยร้านก๋วยเตี๋ยวหางวัวเจ้าแรกและเจ้าเดียวของขอนแก่นครับ
อื้อฮือ
ความอร่อยดูน้ำซุปด้วย
อืม
โอ้โหเข้มข้นกลมกล่อมเนื้อวัวทุกส่วนคัดสรรมาอย่างดีร้านขายเนื้อน่ะเชื่อใจได้ราคานะห้าสิบพิเศษหกสิบหรือเจ็ดสิบแล้วแต่สั่งแต่ก๋วยเตี๋ยวหางวัวเนี่ยจะต้องราคานี้หน่อยราคาขยับขึ้นมาหน่อย
ครับ
ร้อยหนึ่ง ถ้าพิเศษร้อยห้าสิบผมยอมจ่ายผมบอกเลยผมเห็นภาพแล้วผมยอมจ่าย้
กระชามเบ้อเร่อเลย โอ
ก๋วยเตี๋ยวหางวัวนะครับไม่ใช่มีแต่หางเท่านั้นหางวัวรวมก็มีรวมมีอะไรบ้างหางวัวเอ็นเนื้อเปื่อยเนื้อสดลูกชิ้นแต่ลูกชิ้นเคี้ยวรีดหน่อยนะเมื่อกี้เพิ่งติดคอไปข่าวข่าวก่อนชามละร้อยห้าสิบพิเศษสองร้อยนี่ครับเอ็นโอ้โห
โอ้ อื้อฮือ
นี่ทั้งจานผมกินได้คนเดียวเลยนะดอมไม่ต้องแย่งนะดอมสั่งอีกจานนะ
พี่ไม่ ไม่ไม่แบ่งหน่อยเหรอ?
ไปที่นี่เขาสั่งอะไรกันที่นิยมมีขาวหางวัวตุ๋น
อา
ตื่นน้ำลายแป๊บเกาเหลาหางวัวรวมนะครับไปลิ้มรสความอร่อยกันได้นะครับเมื่อกี้ผมแจ้งพิกัดไปแล้วเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มโอ้โหพี่ขายดึกดีเก้าโมงเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับเอาใครไปไม่ถูกนะฮะที่ อำเภอบ้านฝางนี่แคปเบอร์ไว้โอ้ยเดี๋ยวแม่ผมมีโอกาสไปไหมนะ
ขอนแก่นนะขอนแก่น
เออ
อยากไป
เออ
อ่ะเดี๋ยวหาเวลาเลยพี่เบิร์ตเสาร์อาทิตย์นี้อะนะคะ
โอ้โห โอ้โห
ครับ
หางวัว
น่ากินเนาะ
น่ากิน